เอาละครับผมขอกราบสวัสดีแบบฟรีสไตล์กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ FIZOCKER นะครับผมแล้วก็อยู่กับเกมในตำนานนะครับไม่ตำนานหรอกเขาก็ยังเล่นอยู่ยังไม่โบราณหน่อย <laughs> ก็เกม Agar.io นะผมก็เกมนี้ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกเห็นไหมผมเพิ่งมา login log on อะไรอะแต่คือ ไม่มีอะไรแบบไม่มีอารมณ์ cast อะไรเลยครับก็เลยว่างๆ ก่อนนอนเลยมาทำนะครับก็โอเคครับชื่อเราก็ตั้งไว้เรียบร้อยกูกากนะครับโอเคครับสมชื่อนะครับ โอเคครับเลือกทวีปโอเคครับตะวันออกเฉียงตะวัน เขาเรียกอะไรเอเชียตะวันออก เฮ้ มา นี่เป็นเรื่องราวของอะไรดี <laughs> ของจุดอุ้ยเจ็บแปดบอกไอ้อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอุ้ยที่หลบภัยลุมหลบภัยลุมหลบภัย นี่ skill เนียนขั้นสุดยอดวิลูกมันลูกมันแดกลูกมัน อุ้ยโอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดกแดกงับเรียบร้อยอ้าว มามามา มึงจะดาวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มึงก็มาโอ้โหขอโทษครับ จังหวะนี้ <laughs> โอ้ยโลกนี้ช่างอยู่ยากเหลือเกิน อุ้ยนาซาว่ะนาซาว่ะ นาซาว่ะโอ้โหมันฟิวชั่นกันแล้วครับเรียบร้อย มึงมาดิมึงมามึงมาโอเคมันกากครับ อย่าไปยุ่งกับคนกากเลยครับเราเทพแล้ว ตอนนี้ระดับปรมาจารย์เซียน แม่ เกียร์ฟาร์มไปเลยครับเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล เอาแล้วไม่สุด map อีกอีบ้า ฟาร์มก็ฟาร์มแบบ ชิวๆเรื่อยเปื่อย มันเล่นยังไงแล้ววะ อะไรอะ แดกทำไมอร่อยครับอร่อยโอ้โห มากันเป็นบอยแบนด์เลย โอ้โหเอาแล้วทำไมมันยึกยืองั้น มันชักคาชุกครับมันชักคาทุกสึ ชักคาทุกคือเอาแล้วแม่งให้งูแดกได้ทำไมเนี่ย ใจเย็นๆแมน อีสองสอง ที่ ยิงอัดแม่ง ดับเบิลยูทำอะไรเราอ๋อปล่อยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเฮ้ย เรียบร้อยกูว่าแล้ว เฮ้ยเรากากเลยไล่ฆ่าไงเราต้องบอก กูเทพอ่ะกูเทพกูเทพอ่ะ กูเสพ กูเสพ <laughs> กูเสพ <laughs> กรุงเทพทำไมไม่ตั้งชื่อว่ากรุงเทพวะไทยไม่กินไทย มึงจะรู้ไหมกูเป็นคนไทยเนี่ย ชิบหายละ โอ้ ฟาร์มก็ฟาร์มเราต้องเกาะตัวต้องเกาะตัวใหญ่โอ้โห oh my god man TGWP ไทยฮิวฮิวไทยฮิว FBC ว่ะ FBC ว่ะ ตามไปครับเราอย่าไปหาเรื่องใครมากครับ carry ครับเก็บเวลอยู่ในฟาร์ม แล้วใครอ่ะอุ้ย TW ไต้หวันเหรอ ไต้หวันแดกแดกสิครับแดกแดกแดกจังหวะนี้ เอ้า <laughs> แดกได้เฉย เดี๋ยวรอยิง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  แต่มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า เรียบร้อยเนี่ย ถึงไม่ได้เต็มก็ไม่เป็นไรอุ้ยฟินแลนด์ ฟินมากเหรอฮะมึงฟินมากเหรอมึงเอามึงจะบวกเลยเอ้า เดี๋ยวให้กูแดกกันง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอขอบคุณครับ โอ้ตุ๊กแกตัวมันเริ่มเลย แล้วนั่นมันอุ้ยมีโดนตีในหัวใจอย่าฆ่าลูกกูอย่าฆ่าลูกกูอย่าแดกลูกกู เฮ้ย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 มาให้พ่อแดกมันเนี่ย โอเคครับฟิวชั่นเรียบร้อย โอเค โอ้โห พี่เบิ้มอย่าใจเย็นๆ โอเคครับ เรา ไปไล่กินตุ๊กแก หิวตุ๊กแกมากจังหวะนี้ อุ้ย ดูดิมีค้างคาวตัวเบอเริ่มเลยแล้วก็ผึ้งตัวเบอเริ่มเลย โอ้ my god แล้วนั่นมันใครโอ้ไนจีเรียเหรอไป ไนจีเรียไนจีเรีย เลียซะเพลินปาก เรา จะวิ่งมันทันไหมเนี่ยไม่ทันนะครับ อุ้ยอุ้ยสุดแมปไอ้บ้าเฮ้ยมันจอดว่ะเอา แม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  ปุ๊บปุ๊บแดกก่อนอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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  ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหไปแล้ว ไม่น่าไปหาเรื่องเขาเลยครับแม่งรวมตัวกันพอดีอู้ my god โอ้โหโอ้โห ฮึบปุ๊บฮึบปุ๊บมึงมาดิมึงมามึงมาพี่เบิ้มช่วยด้วยขอบคุณครับอุ้ยอุ้ย เฮ้ยโลกนี้มันช่างอยู่ยาก พี่เบิ้มขอเกาะหน่อย นี่อุ้ยพี่เขาไล่แดกกันว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห แค่นี้มันก็ไล่กินกูเหรอ คือมึงต้องการอะไรวะ เดี๋ยวเราไปช็อปเดี๋ยว ก็เน็ตผมไม่ค่อยดีไงเซิร์ฟเวอร์มันเลยกระตุกนิดหน่อยนะครับก็เลย ตอนนี้เรา ต้องเป็นไทยบ้างครับ นี่ชื่อพรีเมียมสุดแล้วพยาธิกัดดาก <laughs> โอ้ยคิดได้ไงวะ นี่ advance กว่าตดในลิฟต์ นี่กูโหโคตร advance นี่ดูดูดูฟรีสไตล์บ๊อบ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  นี่ดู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 ครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะโอ้โหพยาธิกัดดากนี่ เขานี่ไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับ โอ้ my fucking shit อู้หู เฉียดไป2 เซนอ่ะนะ โอ้ my fucking god โอ้ยใจเย็นๆนะ เอา มึงกล้ามามึงมาดิ แม่ไม่มาด้วยกล้าก็ดิ เว้ยเดี๋ยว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  มึงกล้าเข้ามึงก็เข้ามามึงกล้าเข้าโอ้โหโดนล้อมแล้ว โดนล้อมแล้ว โอ้ไม่นะโอ้ยมีน่ารักจังเลยก็ไปละ วิวิวิเขาบวกกันนะเขาบวกกัน จะไม่เสือกครับ จะเสือกยิงนี่เพื่อความ advance ให้ชีวิต เฮ้ยบวกรอเขาบวกกันอุ้ยหมีตัวมันเริ่มนี่แอบแป๊บ ปึ๊บอย่าแดกกูอย่าแดกอุ้ยอย่าสิเว้ยเอาหาเรื่องให้มึงเนี่ยฮะ ต้องการอะไรจะสร้างโคมแมน โอ้เขาบวกกันว่ะเฮ้ยยันบวกกับตัวฟ้า ตัวฟ้ามันตัวใหญ่กว่าอีกหุ้ยนั่นไง โหจามิก้าประเทศหอกเลยวะ จัมโบ้จัมโบ้โอ้โห จังหวะนี้มันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้วใช่หรือไม่ เอาขอบคุณครับอุ้ยใจเย็นๆแมน เกือบจะได้แตกสลายหายเป็นหุยผงแล้วได้ผงไปแล้วนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเขาบวกกันเขาบวกกัน จามิก้าจามิก้า จาไมก้าป่าวะเออจาไมก้า จะไม่จะทำไมล่ะเออประเทศจะทำไมล่ะ แบบว่าแบบไม่แคร์ใครอะแบบมึงทำเฮียอะไรเนี่ยจะทำไมเลยสัตว์อะไรเงี้ย ขออภัยในคำหยาบนะครับผม แต่ว่าจะให้หยาบน้อยสุดแล้วกันนะครับ โอ้ชิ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  แซดมีแซดมีแซดมีเอามึงโดนแดกแน่นอนครับ นั่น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 โอ้โห double kill เรียบร้อยเอ้ยมันก็คนเดียวกันปะวะ ไม่ double นะไม่ double อ้าวมาให้แดกแค่ทีนี้ แน่ไม่กล้าไม่กล้าโดนแดกกากจังเลย <laughs> ไม่ด่าคนอื่นเขากากเฉย อย่ามาบวกกูนะเจ้าผม <laughs> นะเจ้าผมเป็นไงวะ โอ้ my god อุ้ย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 เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วนี่เมื่อแล้วนี่เมื่อแล้วนี่ อุ้ยจัมโบ้จัมโบ้อุ้ย answer answer โอ้ขอบคุณครับ จัมโบ้จัมโบ้ เฮ้ย เฮีย S F A S C F Gamer มึงรีบรวมร่างเถอะครับ นี่รวมแล้วรวมแล้วประกาศศักดาประกาศศักดา อุ้ย ไม่ตัวมันเริ่ม ไม่บอกว่าตัวใหญ่คิดว่าตัวใหญ่นะทุย อุ้ย S มา S S ชื่อมัน S อุ้ยอุ้ยตุ๊กแกตุ๊กแก double ตุ๊กแก double ตุ๊กแก โอเค ยิงปุ้ง อุ้ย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  อุ้ยโอ้โห เอาว่ะมันไล่แดกแมงมุมว่ะเสือแดกแมงมุมครับจังหวะนี้ เป็นไปได้ยังไง อุ้ย อุ้ยพึ่ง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 โอ้โหแล้วจังหวะนี้นี่อยู่กันเป็นเครือญาติเลยครับ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ แล้ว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  แล้วแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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 อุ้ยจัมโบ้จัมโบ้อร่อยทุกเช้า ขนมอาหารเลยจัมโบ้อร่อยทุกเช้า มามามาแมงมุม make friend เหรอ make friend แดกกันไม่ได้แม่งตัวใหญ่กูอีกชิบหายละ ชีวิตตัวใหญ่นี่มันก็วิ่งกินเลขเหมือนกันนะรันทดทุย ไม่ให้มุกเก่าๆก็ยังเอามาเล่นนะ ตัวอะไรเนี่ยลารวงเจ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 ง นี่เราเป็นมิตรครับเรา friendly ครับ friendly ให้มันตายใจไปก่อน พอแม่งอันนั้นแหละแม่งตายใจเลยเว้ยเป็นไงวะ เฮ้ยวิ ตัวมันเริ่มเลย วิตุ๊กแกว่ะตุ๊กแกตัวมันเริ่มเลยกูไปละ เราจะไม่เสี่ยงนะครับ อุ้ยจัมโบ้อุ้ยจัมโบ้พัฒนาว่ะ จัมโบ้พัฒนาว่ะ โอ้ยตุ๊กแกตัวแบบโคตรใหญ่ แล้วนี่คืออะไรอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอุ้ยบ้า อาร์เจนในบ้า จัมโบ้อุ้ยเจมเจมบุเจมบุนี่ดัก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  ไปทางนี้รับรองมึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดมึงรอดยากมึงรอดยากบอกเลยมึงรอดยาก เอามึงมาเอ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 า รอดแค่ครึ่งเดียวครับผมไม่รอดสักครึ่งหนึ่งโอ้โหรอดว่ะรอดรอด แน่สงสัยเน็ตมันดีครับ สรุปแล้วกินมันได้ 75% นะครับ อุ้ยโอ้โหไนจีเรียมาเป็นบอยแบนด์เลยนะครับ เฮ้ยอาร์เจนตินาป่ะ เฮ้ยแดกสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีดิ โอ้โหมันไนจีเรียไม่เหลือให้กูกินบ้างเลย ชิบหาย นี่พยาธิกัดดากทำไมมันอยู่โยงคงกระพันอย่างนี้ เฮ้ยเราจะใหญ่เกินไอเลียสแล้วอะลีอาร์ ลีอาสลีอาส ใจเย็นๆเอาชอบกดที่ขวาทำไมวะ เฮ้ยให้กูรวมร่างกันก่อนดิ เอาจะรวมแล้วจะรวมแล้วอ้าวไม่กล้าดิ มึงไม่กล้าดิอ้าวขอบคุณครับ อ้าวขอบคุณครับ เอาเอา เอาวะเอาวะ เอาวะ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  <laughs> มึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> <laughs> เล่นอะไรไม่รู้เรื่องครับจังหวะนี้ครับไม่มีใครมาฆ่าเราได้ วิเคซีใครวะ ครับเราต้องไปฆ่าผึ้งแล้วพวกไนจีเรียมันอยู่ๆคงกระพันเหลือเกิน รู้สึกว่าเห็นหลายรอบปะเนี่ย นี่เราคุมถิ่น ทิศ เขาเรียกทิศใต้ เฉียงเขาเรียก ทิศอะไรไม่รู้เฉียงใต้ ทิศตะวันตกมั้งครับทิศตะวันตกเฉียงใต้โอเค โอเคผึ้งแดกผึ้งจบข่าวยี่ นี่พยาธิแดกผึ้ง <laughs> พยาธิกันดากแดกผึ้งเว้ยโคตร Amazing Thailand เลยครับ พี่ประกวด The Voice ยังชนะเลย <laughs> เกี่ยวอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้มุกแต่ละมุกนี่ ยิ่งกว่าบอยแบนด์อุ้ยอุ้ยอู้หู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 นายไม่รอดแล้วเพื่อนนายไม่รอดแล้วเพื่อน นายไม่รอดแล้วโอ้ยมันจะแดกกูแล้ว โอ้ my fuck โอ้ my fuck เป็นไงวะ โอ้ my fuck พี่น้องแมวมันจะแดกกูแล้ว เฮ้ยไนจีเรียแม่งกวนตีนว่ะ กูดักอยู่ตรงนี้แหละไอ้ฟัก เราจะไม่สนใจพวกตัวน้อยๆดีกว่าครับเราไปล่อตัวใหญ่ดีกว่าเนี่ยตัวแบบเท่าแมงวัน <laughs> ตัวเท่าแมงวันมันที่จริงมันต้องเล็กไม่ใช่เหรอวะ อุ้ยอุ้ยอยู่กันเป็นเครือญาติเครือญาติโอ้โหหัวใจ ใจใหญ่วะใจใหญ่วะ ใครจะได้แดกก่อนเท่านั้นแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะแดกตัวเราชิบหายแล้วมันจะแดกตัวเราชิบหายแล้วมันจะแดกตัวเราชิบหายแล้ว <gasps> มาไอหัวใจชิบหายแล้วมันขึ้นอันดับแทนกูเฉย อันดับ2ได้ไงเนี่ยฮะ กูตกอันดับเลยเนี่ยชิบหายแล้วไอหัวใจนี่มันก็ไล่กูจัง ฮะ มันจะแดกกูได้ปะเนี่ยฮะ แดกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกนี่เริ่มหลุดแล้วหลุดแล้ววิน้องค้างคาว ตัวมันเริ่มเลยขอกินหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งบวกกัน เฮ้ยน้ำมันแมงวันโอนิก้านิก้าขอกินนี่ก่อน ถ้ามันกินโอ้โหอุ้ยเอาว่ะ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  เอา เราแม่งมาเป็นกันเป็นแพ็กเกจทีม ไอ้บ้า ครับ เดี๋ยวย้ายแป๊บนึง แป๊บนึง อุ้ยไม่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 มันลุมแกล้งกูกันชัดๆเฮือ ลุมเดทแล้วครับเดทเอาชิบหายละ เราเดทกันรัวๆเลยไปแล้วแยกแบบรัวแยกแบบรัวจังหวะนี้ โอ้โหจากอันดับแค่นี้ครับ <gasps> อุ้ยโดนตัวเล็กอ้าวขอบคุณครับ <laughs> อู้หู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  ชีวิตอยู่ในบั้นปลายเส้นได้ชิบหายแล้ว มันลุมแกล้งเราครับ อย่างน้อยไอ้เสียงเพลงนี่ ไอ้ดนตรีนั่นนะมันก็ ช่วยเรานะครับ ถือว่า ปิดตำนานพยาธิกระดากเรียบร้อยจังหวะนี้ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ปิดคลิปเนี่ยจัมโบ้จัมโบ้ อุ้ยอุ้ยเกือบจะพุ่งแดกแล้วไหมล่ะเฮ้ย ใจเย็นๆเรียบร้อย ความหวังเป็นจริงแล้วกูได้ปิดคลิปแล้ว มันกูดูขี้เกียจเลยเนาะ แต่ก็ช่างมันนะครับก็ เอาละครับผมก็ขอสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็อย่าลืมว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากครับ
Yeah.